สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้แอร์แขวนเนาะเราก็ถอดล้างกันแบบนี้เลย ถอดทุกชิ้นครับเนาะแอร์แขวนขนาดใหญ่40,000ครับ อันนี้มาล้างสี่เครื่องของแอร์สำนักงานครับ คือเราเน้นความเรื่องความสะอาดครับเราล้างให้หมดเลยนี่ครับที่แรกฝุ่นหนาเกินครับพอตัดล้างก็จะประมาณนี้เลยมอเตอร์อะไรครับก็เช็คเรียบร้อยครับ เดี๋ยวประกอบเข้านะครับการประกอบเข้าก็จะมี ยกฝาครอบนะครับ ก็ใส่ประกอบเข้าแล้วก็ใส่ลูกกระรอกครับการใส่กรงกระรอกครับเราต้องดูทิศทางลมด้วยนะครับกรณีดูทิศทางลมครับ เราก็ให้ความดูด้านในครับเนี่ยก็จะมีทิศทางลมให้ดูเนาะว่าหมุนไปด้านไหนครับ เพื่อนๆเนาะ ประกอบเข้าก็ นี่เลยเพื่อนๆก็ใส่ประกอบเข้ามา ฝาประกอบอยู่นอกนะครับข้างนอกนะฝาประกอบอยู่นอกแล้วก็ดูทิศทางลมครับทิศทางลมมาด้านเดียวกัน ดูแกนแล้วก็ต้องตรงกับน็อตหกเหลี่ยมของเราครับ มันจะมีน็อตหกเหลี่ยม mark อยู่เราก็จะใส่ ให้ตรงแกน ถ้าถอดแรกจะยากนิดนึงเพื่อนแต่พอถอดบ่อยๆเข้าก็ชินก็เริ่มจะง่ายขึ้น เราต้องใส่ให้ตรงแกนมอเตอร์นะครับเพราะว่าถ้าเราใส่ไม่ตรงแกนมอเตอร์ก็จะครั้งหน้าจะถอดไม่ออกฮะต้อง ถอดแล้วก็ใส่จาระบี เดี๋ยวจาระบีมาใส่นะโอเคครับผมอันนี้อัดหมดแล้วใช่ไหมหนูสี่ตัวนะ อัดหมดแล้ว เดี๋ยวนี่ลงเอามอเตอร์ขึ้นก็เสร็จแล้วประกอบงานแล้วเข้า เย็นเจี๊ยบ